เฮ้ย คือนั่นเว้ย ก็คือบังเอิญบังเอิญ
อืม
Frieren กับ เออผมสงสัยตั้งแต่เมาเมา ก็คือคุซึยะโนฮิโตริโกโตะนะ ต่อไปนี้ขอเรียกว่าเมาเมาสั้นๆ เมาเมาเนี่ย
ครับ
ฉายสามตอน
อืม
พร้อมกันเลยใช่ปะ
อืมอืมอืมใช่
เออ แต่แต่แต่ Frieren เนี่ยมันจำเป็นต้องฉายสามตอน เพราะว่ามันอยากจะเฉลยว่าเดินทางไปทำไม ถ้าเกิดฉายแต่ตอนแรก มันจะไปเราจะดูต่อทำไมอ่ะ มันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร มันจะเดินทางไปทางไหน
อ่าฮะฮะ
เออ มันก็จะดูแปลกๆอยู่ก็เลยใช้สามตอน แต่เมาเมาเนี่ย
อืม
มันจบในตอน
อืมอืมอืม
มึงจะฉายสามตอนทำไม ดูตอนนึงก็ get concept แล้ว
อ๋อ อ่าฮะฮะ
เออ ก็เลยเปิดวิกิสลับกันดูญี่ปุ่นว่าวิกิระหว่าง Frieren กับเมาเมา เฮ้ย หนึ่งโทโฮ เหมือนกันทั้งคู่
อืม
อ่ะโทโฮไม่แปลก
อ่า
ผู้ช่องที่ฉายคือ นิปปอนทีวี เอ็น ที วี
อืม
เป็นช่องเดียวกันทั้งคู่
อ๋อ
นายทุนโทโฮ ช่องที่ฉายเป็น เอ็น ที วี
อืม
อ่า Production Committee มาจากสำนักพิมพ์ไหน
อืมอืม
Frieren ไม่แปลกโชกักชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหนังสือโชกัก แต่น้องเมาเมาเนี่ย จริงๆมันมีหลายสำนักพิมพ์มาก
ครับอืม
อืม เพราะว่านิยายอยู่ตรงนึงมีหนังสือการ์ตูนสองสำนักพิมพ์แล้วไปนิยายเลยนะ
อ๋อคุณปอคุณปรนัยบอก
นิยายสำนักพิมพ์แล้วก็
Frieren ฉายสี่ตอนใช่ไหมสี่ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ใช่สี่ตอนใช่โทษทีสี่ตอนเมาเมาถ่ายสามตอนขอประทานอภัยจำผิดอ่าฮะ
อ่า
เมาเมากับ Frieren Production Committee ใช้โชกักเหมือนกันทั้งคู่
อืมอืมอืม
อืม ก็เลยไอ้ผมก็เลยสนใจเฮ้ย นี่ทำไมถึงตัดสินใจอย่างนี้ ปรากฏว่า เอ็น ที วี เนี่ยเขาอะไรนะเขาเหมือนกับเขาโดนช่วงชิงการอะไรนะเขาเรียกว่าเรตติ้ง Anime ทีวีไป
ฮะ
อ่าเรามาดูอ่ะมาดูกันว่าการ์ตูนที่เป็นแบบที่พูดถึงกันเยอะๆเนี่ย ก่อนหน้านี้
อืม
จูจูสึไคเซ็นเนี่ยโทโฮก็จริงเว้ยแต่อยู่ช่อง เอ็ม บี เอส กับ ที บี เอส ไมนิจิเครือไมนิจิใช่ปะ
เออเดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่ะ
โอชิโนโกะ ใช่ใช่ผมหามาแล้วจูจูสึไคเซ็นคือ เอ็ม บี เอส กับ ที บี เอส
อ๋อโอเคโอเค
โอชิโนโกะเป็นโตเกียว เอ็ม เอ็กซ์ ทำกับโดกะโคโบไม่เกี่ยวอะไรกับโทโฮเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ดังขึ้นมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแต่ก็ใช้วิธีคือสล็อต นะฉายชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อันนั้นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงอืม
ตอนแรก ได้ปะ อืม Spy Family ทีวีโตเกียว
อ่า Spy Family ทีวีโตเกียวอันนี้ก็ขายใหญ่อยู่แล้วอ่า
อ่า ใช่ ใช่นั่นแหละแล้วก็แต่ว่าสามเรื่องนี้ก็เรียกว่านะดังทั้งใน ญี่ปุ่น แล้วก็ ดังระดับ global
ใช่อ่ะเนี่ยผมเปิดรูปไว้ข้างๆด้วยแล้วกันนะ
ทั้งคู่ อืม และ Spy Family เนี่ยเป็นตัวที่ส่องแสงสว่างให้กับทางโทโฮจริงๆไม่ใช่หรอกไปทำบาปทำกรรมกับเขาไว้ก่อน Spy Family เป็นเรื่องที่ประหลาดเรื่องหนึ่งคือ
อืม
ใช้สองสตูดิโอ คือ Wit Studio กับ CloverWorks ไอ้ผมเคยพูดไกลประมาณตอนสมัยเอ่อโอชิโนโกะมาบอกเป็นความฉลาดของโทโฮ ว่าเออมันต้องลดแรงงานลงเลยต้องใช้สองสตูดิโอ เพิ่งไปอ่านเจอมาใน
อ๋อ
Production Note จริงๆไม่ใช่เว้ยผมมาแก้ให้ว่าขึ้นกับโตโฮคือตอนแรกอ่ะเป็นระบบเดิมนั่นแหละคือโตโฮไปคุยกับ
อ๋อ
Wit Studio
อืมอืม
ว่าเฮ้ย มาเซ็นกันผมอยากทำ Spy Family ว่ะ Wit Studio เข้าไปฟังฟังแล้วมันคุ้นๆ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับที่มึงมาคุยกับกูตอนทำ Attack on Titan
ฮะยังไงนะ ตาสว่างเลยเดี๋ยวนะกำลังหาวอยู่เลย
อ้าว เออโทรเออกำลังหาวๆอยู่แบบอ้าวก็เอ่อ Attack on Titan ก็โตโฮกับ Wit Studio เออแล้วพอมา
อ๋อ
pitch Spy Family ให้ Wit ฟังบอกคุ้นๆว่ะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับ Attack on Titan Wit ทำไม่ทัน พอซีซั่นสองมาจะเซ็นกับ Wit Wit ไม่ทำเพราะว่าไม่ไหวไม่ทำ
ต้องบอกว่าซีซั่น final season ดิถูกป่ะเพราะวิทย์ทำ
ไอซีซั่นสองเป็นนั่นซีซั่นสองเป็นแมปปะ
ไม่ใช่ดิที่เป็นไอไฟหมายถึง final ที่เป็นไอเนี่ยที่มันมันเข้ามาไอ
เออ
ที่มาบุกไอไออีกอาณาจักรหนึ่งแล้วอ่ะ
เออเออก็แมปปะไงแมปปะทำ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ได้เรียกว่าซีซั่นสองนะเรียกว่าซีซั่น
อ๋อ
สามมั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
สามใช่ไหมสามที่ทำไม่ทันเออผมอาจจะจำผิดโทษทีแต่ว่าวิทย์ไม่ทำแล้ววิทย์ทำไม่ทันเลยต้องเป็นแมปปะแล้วทำก็ไปก่อปัญหาให้แมปปะอีก
เออ อ่าอ่า
<chuckles>
คือไอไอไอนะวิทย์เนี่ยเขาทำซีซั่นเขาเรียกอะไรนะ
เออ
ถึงไอไททันลิงอ่ะเออประมาณนั้นนะซึ่งมันมันเป็นซีซั่นสองเว้ยเออ
เออ ใช่ใช่เออนั่นแหละ อืมซึ่งอ่าโทษทีอาจจะจำรายละเอียดผิดโทษที แต่ไม่ทำแล้ว <chuckles> ทำไม่ทันก็เลยปฏิเสธไปก็ไปอยู่ที่แมปปะ
อืม อ๋อไม่ไม่ต้องบอกต้องบอกว่าวิทย์ทำถึง เอ่อถึงสาม อ่ะแต่แต่ว่าเอาเป็นเอาเป็นว่าก่อนออกจากเอาเอาเอาเป็นว่าก่อนออกจากเกาะแล้วกันก่อนออกจากเกาะนั่นคือ
เออเออ อืม
วิทย์ไอ ของวิทย์แล้วก็พอมาอีกไอไออีกเกาะหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
Final Season คือซีซั่นสี่เนี่ยคือมัปปะทำแต่ไอซีซั่นสี่เนี่ยมันยาวจนแบบว่า
อืม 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 ทำถึงซีซั่นสามโทษทีอืม
เออมันคือซีซั่นสี่ที่แบบว่าอะไรนะสี่สี่จุดหนึ่งสี่จุดสองไปเรื่อยๆนะประมาณนั้น
อืม ไม่ทันแล้ว เออ ทำถึงซีซั่นสามแต่ซีซั่นสองก็ก่อปัญหาให้วิทย์ก็คือทำแทบไม่ทันเหมือนกัน
อ่าโอเคโอเค
เออโดยที่มึงมาบอกทำต่อซีซั่นต่อซีซั่นแล้ว Spy Family
อืม
วิทย์เริ่มสังหรณ์แล้ว
อ่า
stop you มานัดคุยกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ไปตอบคำถามผมไม่ได้หนึ่งคุณจะทำกี่ซีซั่นซีซั่นสองคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ แผนคุณมีไงบ้างนอกจากซีซั่นสองแล้วคุณจะทำอะไรต่อไหม มึงไปเคลียร์มาให้ดีๆสิ
อืมอืมอืม
ประชุมรอบสอง ระหว่างที่ประชุมรอบหนึ่งรอบสองวิทย์แอบไปคุยกับ CloverWorks แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย ไม่ชัวร์นะ แต่ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย ทำไหม แอบไปคุยกันก่อนบอกโอ้บอกอะไรวะ
อืม อืมอืม
อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
พูดพูดแล้วอะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าผู้คนที่รับคนที่รับจาก Wit Studio มากับเออผู้กำกับของ Clover ที่เขา CloverWorks ที่ติดต่อกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ๋อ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 
เออซึ่งวิทย์ก็พอจะเดาสถานการณ์ออกเลยไปคุยกับ CloverWorks ไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันจะมีไอ้เคสอะไรคล้ายๆนี้กันน่ะถ้าทำอย่างเงี้ยคิดว่าทำอะไรนะทำ
อืม
Anime ชันทำสองสตูดิโอผัดกันคิดว่า work ไหม
อืม
เออ ก็พิดๆกันก่อน อาจจะ work ก็ได้
อืม
อ่ะ แล้วก็ถึงเวลาคุยกันตามคาด
อ่า
กูกะจะทำ ก็คือคำตอบของคุณโทโฮนะ
อ๋อ
หนังสือการ์ตูนถึงขั้นไหน กูก็ทำถึงขั้นนั้น เชี่ย <chuckles>
ฮะ
คำตอบแบบนี้มา มันก็คือ Attack on Titan นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวิทย์ก็เลยเสนอไปเลยบอก เฮ้ย อย่างเงี้ย Attack on Titan เราโดนกันมาแล้ว เอาอย่างนี้ไหม ผมไปคุยมาแล้ว ผมทำกับ Cloverworks สับตอนกันทำ
อ๋อ
และกรุณาบอกก่อนว่าจะทำถึงตอนไหน ทำถึงขั้นไหน ถ้าไม่ไหว
โอ้โหโห
ถึงซีซั่นจำเป็นต้องแยก split ช่วงก็ต้องทำ คำว่า split ช่วงหมายถึงว่าซีซั่นเดียวกันน่ะ แต่ว่าใช้ สิบสาม ตอนแรก เว้นไปอีกฤดูกาลแล้วทำอีก
อ่าไอไอ final season ของมันถึงได้ซอยซอยยิบยิบว่างั้นเถอะใช่ป่ะ
สิบ สาม ต่อ อืม อืม นั่นแหละ เออ ประมาณนั้นคือ หนึ่ง มึงจะเอาไงมึงรีบบอกมา สอง ต้องใช้สองสตูดิโอ ไม่งั้นจะเกิดปัญหาแบบ Attack on Titan อีก
อืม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 อม
อืม เพราะฉะนั้นนี่คือจริงๆอ่ะ มันเลยเกิดเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดจากวิสตูดิโอเริ่มรู้ทันโทโฮแล้ว <chuckles>
อ๋อฮะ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 นะ
เออ เลยมีการแบ่งทำเป็น เห็นไหม ทำไม่ไหวจริงก็ต้องเป็น split season ก็เป็นเลยนะ เป็นซีซั่นเดียวกันที่กินไปสามคอ เพราะว่าเว้นไปคอหนึ่ง
เอออะไรแบบนั้นอืม
แล้วคราวนี้เห็นมาคราวนี้ก็โหคราวนี้สบายเลย คราวนี้ได้แล้ว ก็ซีซั่นสองนี้แล้วแถม เอ่อ ธันวานี้มีภาคหนังโรงอีกหนึ่งภาค เสร็จแล้วฉลุยนั่งรอรับเงินแล้ว
อ๋อไอไอ spy นี่ไอนี่นะไอหนังโรงนี่นี่โปรโมทหนักเหมือนกันนะโปรโปรโปรโมทหนักเอาเรื่องเลยนะ
เออ โค้ดไว้ใช่ ใช่ทำเสร็จแล้วสบายแล้วเออนั่นแหละให้
แล้วก็อย่าง ตอนผมไปดูไอ้นี่ไอหนังโรงญี่ปุ่นน่ะไอเวลาที่เขาบอกมีคำเตือนประมาณว่าอย่าโทรศัพท์นะอย่าคุยกัน
ให้วิทย์ อืม
นะอย่าส่งเสียงดังอย่าเตะเก้าอี้นะปกติมันจะเป็นแบบว่าวิดีโอของทางโรงหนังเองมัสคอตโรงหนังเองแต่ตอนนี้นะครับตัวที่ออกมาเป็นคำเตือนคืออาเนียกับหมานะเว้ย
อืม
เออเป็น
<laughs>
Anime ชันทำพิเศษเลยแบบว่าเอ้ย
ก็นี่อืม
อาเนียอาเนียกินขนมดังนะหมาก็เห่ามาแล้วก็ขึ้นเสียงคำเตือนเป็นเสียงเสียงคุณแม่ยอที่พากย์โดยฮายามินว่าแบบโอ้อย่าอย่าคุยเสียงดังนะจ๊ะอะไรแบบเนี้ยเออมาเป็นแบบนั้นเว้ยอืม
ทำเตรียมไว้ก่อนไง อืม อืม
ดีดีดี
อ่า ใช่
นะ
ฉะนั้น อ้าว โทโฮก็บอก เฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้นี่หว่า
อืมอืม
งั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ไป ไปเลยล่ะ แต่ไม่หมายถึงว่าการทำสองสตูดิโอนะ ถ้าวางแผนแต่เนิ่นๆน่ะ มันวางแผนได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ ไอตอนที่คุยเรื่อง Spy Family อ่ะ มันก็คือตอนต้นๆ จำได้ป่ะ Spy Family มันก็คือประมาณ สองพันยี่สิบ
อ๋อ
ณ สองพันยี่สิบ เนี่ย มีอีกเรื่องนึงที่เริ่มโปรเจกต์ไปแล้ว คุยกันไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
เรื่องนั้นคือ Frieren
อ๋อ Frieren
บางคนจะบอกเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงบอก Frieren เริ่มตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เหรอ เพราะ Frieren ตอนแรก
ก็
Frieren ตอนแรกที่ลงโชกักเลยเนี่ย
อืม
สองพันยี่สิบ
อืม
นะคุณ
อืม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 
คุณจะบอกว่าพอมันลงนิตยสารแล้ว Peach เป็น Anime เลยเหรอ
อ่ะสำหรับถ้าถ้าในฐานะผมนะ เอ่อคนที่มีประสบการณ์และอยู่ในแวดวงเนี้ยไม่ค่อยแปลกใจเว้ยอืม
อืม อา
ไม่ค่อยแปลกใจนะ
เห็น ขอบคุณที่บอลเข้าใจ ถ้าผมไปเล่าที่อื่นน่ะ โม้ จะบ้าเหรอ ลงนิตยสารตอนเดียวแล้ว
อ๋อ
Peach เป็น Anime เนี่ยนะ
เฮ้ย <laughs> จะบอกให้อ่าผมจะบอกอ่าเอาบอกบอกให้อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับในแวดวงนี้นะสำหรับมังงะ Anime นะ บางเรื่องนะครับเขา
อืม อืม
เขา ง้างกันไว้แต่แรกอยู่แล้วเขาเรียกว่าไงดี เขาวางแผนกันไว้ ระดับหนึ่งแล้วว่าพวกมึงต้องฮิตกัน
อา
เออเขาวางแผนกันไว้ระดับนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเฮ้ย มาอย่างเงี้ยกูเก่งไว้แล้วว่าแบบแม่งฮิตแน่ๆ เออแล้วทุกอย่างจะถูกดำเนินการและวางแผนคิดกันไว้แต่เนิ่นๆเสมอ ผมบอกอ่าอันนี้นะอันนี้มันเรื่องมันผ่านมานานแล้วนะแต่ว่า
อา
เรื่องมาเรื่องมาผ่านมานานแล้วแต่ว่าแต่ว่าอ่าคิดว่าคงเปรยได้แล้วกัน
อา
เป็นเอาเป็นว่านะตั้งแต่มังงะโบนารูโตะยังเขียนไม่จบ นะครับมีแผนโบริโบรูโตะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
อืม
เชด
อืมแผน
กะว่าจะเจ๊งแต่ตอนนั้น <laughs>
ไม่ไม่ แหมคือเอ่อมีแผนว่าจะต้องเป็นรุ่นลูกไว้กันตั้งแต่เนิ่นๆแล้วตั้งแต่มังงะและ
อืม อืม
Anime อืม
อืม
จริง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยมันมีแผนมาแล้วนะ
อา เดี๋ยวก่อน Frieren เดี๋ยวหาว่าผมโม้ คุณสามารถไป search ในมันทันเว็บได้ คือ ไม่รู้ว่ามันโม้เปล่านะ
อ่า
เอ่อ Showrunner ของ Frieren สัมภาษณ์ไว้ในมันทันเว็บว่า พอตอนหนึ่งออกปุ๊บ ผม pitch เป็น Anime เลย
อ่า
อันนี้หาได้มีหลักฐานจะๆเลยนะ
ฮะฮะ
ถ้ามันไม่โม้นะ คือมันไปสัมภาษณ์มันตังเว็บไปอย่างงี้จริงว่า พอตอนแรกลงนิตยสารปุ๊บ
อ๋อ
ผมทำ pitch Anime เลย
อ่าฮะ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 
แต่ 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 แต่ผมว่ามันเป็นวิธีการทำงานใหม่ของทางโทโฮแหละ
ครับ
คือเรื่องไหนที่มี potential เขาคง pitch ไว้ก่อน
อ่า
แล้วค่อยดูอะไรนะ เขาเรียกว่าสำ สำรวจความฮิตอีกทีหนึ่ง เขาคงทำ pitch ไว้ก่อนแหละ แต่ว่าคงไม่ได้เสนอณตอนนั้นไง เออ อาจจะทำแผนงานเตรียมการเอาไว้ปุ๊บ ๆ แล้วก็นะ ผมเชื่อว่าเขา ดูหลายทาง อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบ Pirate อาจจะด่าผมก็ได้ แต่ผมเชื่อว่า เอ่อ เขาก็ไปดู scanlation ฝรั่งนั่นแหละ แล้วดูว่าฝรั่ง reaction ยังไงดังไหม เหมือนกัน
ก็
ชัวร์
คือถามว่ามันมีมันมีการสังเกตผมผมมองว่า มันเป็นการสังเกตรูปแบบหนึ่งเว้ยอืม
อืม
เรียกว่างั้นดีกว่าเนาะเออคือ
อือ ๆ
คือจะบอกว่าเฮ้ยไพเรตมีผลต่ออะไรอะไรไม่ไม่ไม่เป๊ะซะทีเดียวเว้ยไม่เป๊ะซะทีเดียว
ไม่กันเออไม่เป๊ะเสียทีเดียว
เออ
อืม แต่ผมเชื่อว่าก็คงมีบ้างแหละ แล้วก็ อะฮะ พอเชื่อว่ามันไปแล้วจริงอะ ก็เริ่มจากการหาทีมงาน ถามว่า Frieren มันเจ๋งยังไง เรื่องเนี้ย pitch พร้อม Bocchi the Rock
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่บูจิเดอะร็อกฉายก่อนเกือบปี ปีหนึ่งเลยมั้ง
อ่าก็ใช่ก็ใช่
คือผู้กำกับเรื่องนี้ทำสองเรื่องพร้อมกันนะนะตอนนั้นคือโบจิเดอะร็อกกับ Frieren
อ่าฮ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 ่า
คือตอนนั้นนะคือโปรเจกต์เริ่มพร้อมกันแต่โบจิ ฉายก่อน
อ่า
และ Frieren มันพิเศษอย่างหนึ่งถ้าใครตามหนังสือการ์ตูนอยู่แล้ว เรื่องนี้หยุดลงนิตยสารครึ่งปี
อืม
ไปช่วงหนึ่ง
อืม อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเออใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่เลิกเลิกไอ้ที่เลิกลงนิตยสารเรื่องต่อเนื่องครึ่งปีคือมันมาประกบ Anime นี่แหละ
อ่า
ก็เรียกว่า ทำงานช้า และผมเชื่อว่าเนี่ยจนกว่าจะตอนนี้มันยี่สิบหกตอนแต่ผมว่าดีไม่ดีเกือบเสร็จแล้วนะ คือน่าจะเหลือแก้กันไม่กี่อันน่ะ
อืมอืมเป็นไปได้
คือไม่ต้องไปเร่งงานไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะคิดว่าอย่างนั้นนะ คือจะทำถ้าวางแผนไว้ก่อนนะมันจะจริงๆมันจะไม่มีเกิดเรื่องว่าครันช์งานกัน
อืมจริงๆแล้วนะถึงเอาเอางี้อันนี้ในใน to be fair นะถึงต่อให้วางแผนไว้ก่อนเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเอ้ยโอเคเราจะปล่อยฟรีแลนซ์เลยแบบว่าเอ้ยสามเดือนนี้อยากจะทำแบบตอนเดียวนั่งทำกันสามเดือนก็เรื่องของมึงไม่ใช่นะครับมันคือในตัวงานมันก็มี deadline ประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่ามาบีบคอมึงว่า
อืม
โอเคไม่ตรวจแล้วเฮียทำให้เสร็จเสร็จเสร็จมาเพื่อ on เพื่อ on เพื่อ on มันไม่ใช่เลเวลนั้นแต่มันจะเป็นประมาณว่าแบบเออ เอ้ยขอ deadline ประมาณนี้นะเพื่อจะได้เอาค่าจ้างมันเหมือนมันค่าคุมค่าใช้จ่ายต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบเออเดือนเนี้ยแบบจ่ายไปเท่านี้ก็จะต้อง
อืม
process จะควรจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็จะมีความยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งไม่ไม่ขนาดถึงแบบว่าไอ้พวกที่แบบทำไปฉายไปทำไปฉายไปประมาณนั้นเออ
อืม อืม นั่นแหละแล้วก็ประเด็นของแต่ Frieren มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งปัญหาเดียวกับโอชิโนโกะที่เคยเล่าเลย มันจำเป็นต้องใช้เกินเวลาเกินหนึ่งตอนในการเล่าเรื่องตอนหนึ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
อืมเพราะฉะนั้นจะ นิปปอนทีวี
อ่า
จริงๆรู้รู้อยู่แล้วว่า Anime ขายได้เขาเป็นเจ้าของสล็อตจีบี
เออ
เออเขาเคยซื้อไวโอเลตจาก อีกเจ้าหนึ่งมาฉาย
อ๋ออ๋อ
เป็น special เออแล้วจริงๆไอ้ ไวโอเลตเวอร์ชันตัดต่อก็ฝีมือ เอ็น ที วี ไปขอซื้อนั่นแหละขอให้ทำให้หน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเพื่อไปฉายสล็อตพอดี แต่เขายังไม่มี Anime แบบ นั่นแหละแบบไปไปสู้แบบไม่มีแบบโอชิโนโกะไม่มีจูจุสึไคเซ็นอ่ะ Anime ฉายรายสัปดาห์
อืม
เพราะฉะนั้นโชกักที่เป็น showrunner ของสองเรื่องนี้ก็บอกเฮ้ย ยอมไหมล่ะ มาช่องมึงก็ได้แต่ขอขอสล็อตดีเลยนะแล้วก็ขอสี่ตอนแรกฉาย พร้อมกันเลย
อืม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 
เออและบังเอิญบังเอิญตอนที่คุย Frieren เนี่ย อีกโปรเจกต์หนึ่งเกิดพอดีไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไร
ฮะฮะ
ทางซ้ายนี่แหละ
อ๋อ
เออ พอคุย Frieren แล้วเมาเมามาต่อพอดี แต่เราไม่สามารถ confirm ได้ว่าเมาเมาเริ่มโปรเจกต์ตอนปีไหน
อืมอืมอืม
พยายามหาแล้วหาไม่เจอ
อ่าฮะ อืม
แต่ตอนนี้นะ Production Note ณล่าสุดที่ผมอ่านในมันตันนะ ถ้าตอนเนี้ยเมาเมาไม่หยุดทำอ่ะหมายถึงว่าไม่มีไม่ฉายไม่ทำอยู่ดีกูจะหยุดอ่ะ แบบหยุดทุกอย่างเลยเนี่ย มีสี่ตอนที่สต็อกไว้อยู่
โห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 
คือสบายสบายอ่ะ สบายสบาย
ก็ก็โอเคนะอืม
ไม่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 น้อยไปใช่ป่ะถ้าเกิดอย่างนี้ทำเผื่อล่วงหน้าสี่ตอน
ต้องต้องถามคนที่มีประสบการณ์โดยตรงกับวงการ Anime ว่ะเออนะแต่ว่า
<laughs> แต่อีวาเคยแต่อีวานี่สัปดาห์ชนสัปดาห์นะรู้รู้ใช่ไหม
เอออะไรเป็นประมาณนั้นคือเอางี้อย่างขั้นแย่สุดคือสัปดาห์ชนสัปดาห์แบบนี้แหละแต่แต่ว่าสี่ตอนผมว่าได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แล้วด้วยความที่มันเป็น
<laughs> อืม
Anime แบบเท่าไหร่นะฉายสามเดือนนี้ถูกมากใช่ป่ะ สี่ตอนก็คือล่วงหน้าเดือนหนึ่งผมว่าได้อยู่แหละแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็คำว่าสี่ตอนหมายถึงเสร็จสี่ตอนนะแต่ผมเชื่อว่าเสร็จเลยกว่านั้นแต่ว่าคล้ายๆว่าไงนะเหมือนกับงานมันรันไปแล้วไงแล้วก็มา
อ่ะก็รันไปแล้วอืม
เก็บพอใกล้จะถึงสัปดาห์หนึ่งเอ้ยใกล้ถึงจะเวลาส่งงานอาจจะมาเก็บงานตอนที่ใกล้ๆก่อนนะเนี่ยจริงๆกับสต็อกอะมันมีเลยกว่านั้นแต่หมายถึงว่าเขาคงเปรียบเปรยให้ดูว่าถ้าเขา เลิกงานแต่ตอนเนี้ยสี่ตอนฉายสบาย
อ่าอ่าก็ก็จริงก็จริง
แต่จริงๆเขาคงทำไปงานวันนี้แหละอือฮึ
อืมอืม
แปลว่า Anime เดี๋ยวนี้ มีการวางแผนเตรียมก่อนหน้านี้ตั้งเยอะ
อ่า
กำลังจะคิดอย่างนั้นพอดีแล้วก็มาเกิดเคสจูจูตสึไคเซ็นทำให้ผมคิดอีกอย่างหนึ่งว่ามันไม่เกี่ยวกับโตโฮซะทีเดียวมันเกี่ยวกับสตูดิโอด้วย
ที่เกี่ยวกับในแง่อย่างนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเคสประมาณนี้นะเออ
ในแง่การวางแผน
มันขึ้นประมาณมันประมาณว่า
อืม
มันเป็นเหมือนกันยังไงนะดีลมันเป็นเรื่องดีลว่าแบบ
อ่าเดลดิวใช่อืม
เอ่อสตูดิโอคิดว่าเฮ้ย โอเคงั้น โหโปรเจกต์นี้เหรอครับโอ้โหเราสามารถ ไม่แน่เว้ยมันอาจจะมีการ pitch งานแข่งกับเจ้าอื่น อืม
อืม
แล้วสตูดิโอนี้อาจจะใช้ เทคนิค tactic ว่าเฮ้ยเราสามารถ บีบ cost ให้ต่ำเท่าแค่เท่านี้แล้วเสร็จงานในช่วงเวลาเท่านี้ได้ทำให้นายทุนมองว่าเฮ้ย
อืม
โอโอเคชื่อฉันก็ใช้ได้นี่แล้วแบบอู้คิดค่าจ้างถูกกว่าด้วยเหรอโอเคจ้างจ้างจ้างแม่งเลยจ้างแม่งเลย
อืม
ก็ได้เออทำให้เพื่อให้ได้งานมาอืม
นี่คือสมัยก่อนแต่สมัยนี้นี่ถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์แบบนี้ผมว่าแม่งทุ่มทุนเพื่อซัดระดับโลก ตอนนี้อยู่ในขั้นลงทุนนะผมว่าเพราะ Frieren นี่แม่งบ้าบอคอแตกทั้งสองเรื่องเลย
อืม อ่าไม่ที่ผมกำลังที่อ่าที่ที่อ่าที่กำลังจะสื่อว่าก็คือแบบบางครั้งมันมีการเหมือนกับว่า
จูจูตสึตอนสวยๆก็ด้วย เออ อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนในโลกอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี้ยที่แบบว่านักวาดบางคนยอมลดค่าจ้างตัวเองเพื่อให้แบบเพื่อให้ได้คอมมิชชั่นที่เยอะกว่ายอมตัดราคาอะไรเงี้ย
อื ม อืม
เออมันมีการทำแบบนี้เป็นไปได้ที่จะมีการทำแบบนี้เหมือนกันอืม
อืม
ครับ
อืมอืมได้ประมาณนี้แต่ว่าผมว่าไม่นั่นอย่างที่บอกอะถ้าเกิดใครดูงานแล้วแม่งผมว่าไม่ประประเมินงานกันผมว่ามันคล้ายๆว่าไง
นั่นแหละ
เป็นเรื่องของ showrunner กับโทโฮว่าจุดประสงค์คืออะไรอะถ้าเกิดมันแหมพูดอย่างนี้โดโจแฟนด่าไหมโทโฮมีอีกเรื่องนึง
อ่า
ถ้าผมบอกไปรู้อยู่แล้วอาจบางคนอาจจะงงว่าเรื่องนี้โทโฮเหรอขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไม่ได้อีกแล้วนั่นก็โทโฮ <chuckles>
อ๋อแต่ว่า
แต่คุณภาพงานคนละเรื่องเลย <chuckles> ใช่ใช่คุณภาพงานคนละเรื่องเลยเออมีเดียลิงก์นี่เป็นนั่นละคร
ไม่ไม่เปรี้ยงเท่าไหร่นะอืมไม่เปรี้ยงเท่าไหร่เนาะ อืม มีเดียลิงก์มันไอ้นี่เนี่ยมันเอเย่นของ เอเชียไต้หวันบอมีเดียลิงก์
เออใช่ใช่เออนั่นแหละจริงๆเรื่องนี้ก็โทเหมือนกันเออนั่นแหละแต่ว่าคุณภาพ
ไม่ไต้หวันก็ฮ่องกงประมาณนั้นเออ
ถ้าเกิดในเคสที่ว่าบอลบอกว่าไอ้นะถ้าเกิดประมูลงานกันอะผมว่าไอ้ไอ้ถ้าเรื่องนั้นนะผมเชื่อ
อ่าฮะฮะฮะ
เดี๋ยวจะด่าหาว่าด่าว่าไม่สวยแต่ถ้าเกิดเทียบ เรื่องเรื่องเดียวในระดับเดียวกันของโทโฮอ่ะมึงมีเมาเมามึงมี Frieren
อ่าใช่
มึง มา นางฟ้าข้างห้องอ่ะ
อ่ะ นี่ไงแชทมาแล้วเนี่ยในในนี่คุณดากอนบอกปกติประมูลแย่งงานกันคือประมูลราคาต่ำครับใช่
เออ เออใช่
ดังนั้นเนี่ย
นั่นแหละแต่ผมว่า
ไอไอ
Frieren กับเมาเมานี่แม่งเป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งเลยนะ
อืม ผมว่า
คือกะมาฆ่า
ตัวใหญ่ๆบางตัวมันก็ไม่ได้เข้ารูปแบบนี้ไงอืมก็ต้องเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม อืม
เออ
คราวนี้มันขึ้นอยู่กับสตูดิโอไงคือ ความไหวของสตูดิโออ่ะอย่างสตูดิโอวิทแม่งเข็ด
อ่าอ่าอ่า
เป็นเรื่องเท่าที่จับดูนะที่อ่านดูเรื่องของสตูดิโอวิทคือกูเข็ดกูเจอ Attack on Titan มาแล้วมึงมาคุยอย่างเงี้ยกูเฮ้ยกูต่อรองกูไม่ทำคนเดียว
อ่า อ่าอ่าอ่า
กูลากเพื่อนมาโดนด้วยก็เป็น
อ่าอ่า
CloverWorks ก็เป็นสองสตูดิโอไป
อืม
Frieren นี่เกิดจาก อะไรนะเขาเรียกว่านะวางแผนล่วงหน้ามานาน pitch เร็ว
อืม
คือคุณสามคุยตั้งแต่แรกเริ่มแล้วมันคุยพร้อมกับคนเขียนเรื่องด้วยว่า Anime จะตรงไหนดีเขียนเรื่องไปตรงไหนแล้วแล้วจะทำ Anime ถึงไหน
อืมอืมอืม
เออเออมันกลับมากำหนดตั้งแต่แรกได้แล้ว ว่าเออนั่นแหละพอถึงตอนนี้แล้วค่อยลง Anime แล้วกัน
อืมอืมอืม
เป็นการวางแผนมาตั้งแต่ตอนที่ ต้นฉบับ เพิ่งวาดตอนที่หนึ่ง ถ้าเชื่อตามคำโม้ของโชกักนะ อันนี้มีนั่นเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆใครทวงผมผมไปหาในมังตันเว็บแล้วก็เดี๋ยวผมไปแคปมาให้เจอจริงๆอ่านมาจริงๆ
อืมอืม อืม อืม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 
ที่ยังเป็นปริศนาคือเมาเมาเราไม่รู้ว่าโครงการนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดมายังไง
อ่า อืมอืมอืม
แต่มีอวดเอาไว้ว่า เอ่อกูไม่ทำตอนนี้มีเหลืออีกหนึ่งเดือนสต็อกได้สบาย
อืม
ๆอืมอันนี้คือส่วนที่ดีนะนี่คือในปี สองพันยี่สิบสาม อ่าเรื่องเขาพยายามที่จะไม่ไปคั้น animator มากมีหลายวิธีแล้วแต่เริ่มอย่างกรณีเมาเมากับ
อืม
Frieren เราคิดว่ามันเริ่มดำเนินงานมาต่อเนิ่นๆใช้เวลานานๆดีๆไปเลยมันไม่คั้นแอนิเมชันนัก
อืมอืม
Spy Family ใช้วิธีหาคนมาร่วมงานด้วยคือสตูดิโอเดียวไม่พอกูเฮ้ย CloverWorks มา go ลุยกัน ทำสองสตูดิโอแม่งเลยไม่ให้มันรู้กันไปในขณะที่ก็มันมีสตูดิโอที่
เออ
อ่าไม่รู้ดิเราโทษสตูดิโอได้ไหมแม่ป่าเนี่ยเคสเนี่ย รับงานแล้วเหมือนกับ schedule ไม่ทันเนี่ยเรายังไม่รู้ไงว่าต้นสายปลายเหตุเราไปคือคือไม่อยากไปโทษ
อืม
แมปป่าขนาดนั้น หรือบอลเห็นทวิตเตอร์แล้วว่ายังไงอ่ะเราเราสามารถ
<laughs>
โทษสตูดิโอได้โทษโทษผู้บริหารสตูดิโอได้หรือเปล่าเห็นทวิตขนาดนี้เนี่ย
ให้ถามถามอีกทีดิถามอีกทีดิผมขอไต่ตองแป๊บนึง
คิดว่า ครับ นั่นแหละเพราะผมผมพูดตะกุกตะกักด้วยแหละบอลเห็นทวิตเตอร์ของอันนี้ทีมงานของแมปปะ
อืม
ผมถามว่าเราโทษผู้บริหารแมปปะได้หรือยัง ถ้าเห็นทวิตเตอร์แบบนี้
โหพูดพูดไปแล้วเหมือนแบบแม่งแบบมันเหมือนกับแบบ
นะ
เราก็กลายเป็นเราตอบ attitude เราเองเกี่ยวกับงานการที่เราทำด้วยระดับหนึ่งนะ
ตอบตอนนี้แหละถามถาม attitude บอลนั่นแหละถามถาม attitude บอลเลยอันนี้นั่นไป เราบอกไปแล้วว่าความจริงเป็นไงเรายังไม่รู้แต่ว่าเนี่ยเราเห็นแต่ว่าความจริงถึงหน้าคือทีมงานทวิตอย่างเงี้ย บอลจะใส่ความรู้สึกไหนก็ได้บอลจะใส่ความรู้สึกเพื่อนร่วมงานหรือบอลใส่ความรู้สึกเป็นนายทุนก็ได้แล้วแต่บอลเลย อยากรู้ความรู้สึก
เพื่อร่วมอ่ะสอบพวกถ้าสมมติพูดถึงในแง่ของ
สำหรับคนที่มีประสบการณ์
คนทำงานเพื่อร่วมงานแล้วกันก็ก็ได้นะ
อ่า คิดว่าโทษได้แล้วเนาะ
โทษได้นะอืมโทษได้
เออนั่นแหละเพราะดูดูสตูดิโออื่นดิเขามีวิธีทำงานอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วอ่ะเออนั่นแหละ
นะ
แต่นั่นแหละแต่อ่าแมทเฮาส์เนี่ยอ่าเขาเก่าเขาเป็นนั่นน่ะเขาเป็นตัวใหญ่ในวงการนะเขาถ้าเกิดจะรู้จักของ showrunner ของโชกักและแอบร่วมทำงานกันอย่างเงี้ยคือเขาใหญ่ไงวิสตูดิโอมันมันเป็นสตูดิโอใหม่ป่ะใช่ป่ะบอลมันมันไม่นานไม่เก่าแก่
อืม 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 ไม่แก่ไม่แก่ขนาดแบบอะไรอะ ไม่แก่ขนาดไกแนกหรอกอ่ะ <laughs> ว่ากันไปนะ
อืมอืม <laughs>
อืม
เออคุณสุริยะนี่เราแต่เราที่น่าสนใจคือสุริยะเนี่ยเราอยากดูมากเลยว่าเมาเมาเนี่ย
อืม
มันกระทันหันเลยขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
เออนั่นแหละเราต้องไปหาคำตอบมาอีกทีนึงแต่อย่างที่เอาที่เป็น
อืม
case study ได้เลยเนี่ยก็คือ Wit Studio CloverWorks กับ Spy Family เขาก็มี วาง ตอนนี้ เข้าใจว่ากระชั้นชิดระดับหนึ่งก็คือสองพันยี่สิบ Anime ฉายปีที่แล้วกระชั้นนะแปลว่าแม่งเวลาทำปีกว่าๆเหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่ก็สามารถจัดการงานมาได้โดยการใช้วิธีสองสตูดิโอก็คือลากอันนั้นก็เหมือนใช้เส้นสายนะคือ
อืม
คนของสตูดิโอวิทรู้จักกับสตูดิโอโคเอ้ย CloverWorks แล้วก็เออ ดูท่าไม่รอดงั้นมารวมกันเราอยู่ ก็ใช้วิธีนี้ไป
อืม
เพราะฉะนั้น ที่ติดตามจริงๆสัปดาห์ไอ้พวกที่สบายๆอยู่แล้วเราไม่ต้องตามมันหรอกเราว่า Frieren กับเอ่อ ตัว Spy Family ไปละสบายละ
อืมอืม
ผู้สุริยะยังเป็นข้อกังขาอยู่ว่ามึงโง่หรือมึงจริงหรือเปล่าดูดูเพราะเห็นว่ามีตอนตอนที่สี่มีใช้ rotoscope แบบแปลกๆไม่รู้บอลเห็นป่ะ
จริงๆโรโตสโคป โอเคโอเคอยู่นะสำหรับผมอืม
อืม
ถามว่าแปลกไหม ไม่ไม่ไม่แปลกไม่แปลกเป็น rotoscope ที่สวย
เปล่าเปล่าที่มันแปลกคือมันใช้เฉพาะตอนสี่ไง
ใช่มันใช้เฉพาะตอนนั้นซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างแต่ว่า
มันไม่ได้ใช้ อืม อืม
งานที่ออกมาเป็น rotoscope ที่ไม่แย่อืมพูดได้พูดพูดในมุมแค่นี้แล้วกันนะครับมีปัญหาดีไม่ดีบอกไม่ถูกแต่ว่า
อืม วิสตูดิโอเขาอ่าคุณดากอนตอบมาวิสตูดิโอคือซีเบกรวมกับไบแน็ก
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันดีไหมวะ
อ๋อ
คือคือคือ งานเก่งแหละแต่แหมรู้สึกซีเบกกับไกแน็กได้ข่าวว่าการบริหารก็
ก็มีปัญหามีปัญหานะครับ
อ่า
อ่าอันนี้พอดีคุณคุณการถามมาไว้ผมเลยผมผมเลยเม้นตอบไปในแชทแล้วคือว่าโตโฮชื่อเหมือนเกมที่โรงงานคอมิเกะหัวข้อก่อนนี้เลยโตโฮคนละคำครับ
นั่นแหละ Frieren เออ
โตโฮโตโฮที่เป็นที่เป็นแบบโดจินดังๆนะคือตัวตัวมันแปลว่าอะไรนะทิศทางตะวันออก
<laughs>
เออตัวตะวันออกกับตัวทิศทางนะครับซึ่งเอ่อส่วนโตโฮที่เป็นค่ายนายทุนเนี่ยใช้ โฮตัวหลังคือโฮเดียวกับโฮกุที่แปลว่าสมบัติแปลว่าสมบัติทางตะวันออก เออคนละคำคนละคำแต่ออกเสียงเดียวกัน
อ่า
นะอืม
ได้
คำญี่ปุ่นมีคำพ้องเสียงเยอะครับเยอะนะ
ตอนนี้ก็คือ <chuckles> เอามาเล่นคำกันเยอะนะ อ่า Frieren ไม่มีปัญหาแล้วเขาทำงานมานานแล้ว เมาเมาเราอยากรู้ว่าแม่งเมาเรื่องจริงวะเดี๋ยวยี่สิบหกตอนเหมือนกันไอ้ยี่สิบหกตอนเนี่ยมันพิสูจน์อยู่แล้วว่าแม่ง
อ่า
ทับอะไรนะเก่างานขนาดไหนคุณภาพตกหลังๆเดี๋ยวก็รู้แต่ที่ที่น่ารุ้นคือจูสึไคเซ็นสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นแม่งเป็นตามทวิตเตอร์หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ตำนานเมือง
อ่า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน